สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทฤษฎีใจอีกครั้งนะครับ เวลาพูดถึงสามก๊ก เชื่อว่าหลายคนคงนึกถึงสองชื่อนี้ก่อนเลย ขงเบ้งกับโจโฉ ขงเบ้ง กุนซือผู้ฉลาดหลักแหลม คิดกลยุทธ์เหนือชั้น มีตำนานเล่าขานไม่รู้จบ โจโฉ ผู้นำที่เด็ดขาด เฉียบคม ทำทุกวิถีทางเพื่อให้ไปถึงเป้าหมาย แต่ถ้าเราจะพูดถึงการนำด้วยหัวใจ หรือผู้นำที่ไม่ได้มีทั้งอำนาจและปัญญาล้นเหลือ แต่กลับทำให้คนรอบตัวพร้อมจะเดินตามด้วยความศรัทธาเต็มใจ คนนั้นก็คือเล่าปี่ครับ เล่าปี่เนี่ย ถ้าพูดกันตรงๆ เขาไม่ได้เป็นนักรบที่เก่งที่สุด ไม่ได้เป็นกุนซือที่คิดแผนเก่งที่สุดด้วย แต่สิ่งที่เขามีเหนือคนอื่นก็คือ พลังในการดึงดูดใจคน ไม่ว่าจะเป็นกวนอู เตี้ยวหุย ขงเบ้ง หรือแม้แต่ทหารชั้นผู้น้อย ต่างก็พร้อมจะยอมตายเพื่อเขา และนี่แหละครับ คือสิ่งที่ทำให้เล่าปี่น่าสนใจมาก เพราะเขาเป็นตัวอย่างชัดเจนว่า การเป็นผู้นำไม่ได้อยู่ที่ว่าเราเก่งแค่ไหน แต่อยู่ที่ว่าเราทำให้คนอยากเดินไปกับเราได้ยังไง ตัวเล่าปี่เองมีคุณสมบัติหนึ่งชัดเจนมากๆครับ คือเขาเป็นคนที่ฟังเก่ง ไม่ใช่แค่ฟังเพราะมารยาท แต่ฟังจนคนที่พูดออกมารู้สึกว่าตัวเองนั้นสำคัญ เราจะเห็นในบันทึกหลายๆตอนว่าเล่าปี่มักไม่ค่อยขัดคนที่มาปรึกษา เขาจะนั่งเงียบๆ ตั้งใจฟัง ไม่แสดงท่าทีว่าเหนือกว่าใคร ถึงแม้เขาจะเป็นเจ้านาย แต่กลับทำให้คนรอบตัวรู้สึกสบายใจที่จะพูด เรื่องนี้มันสอดคล้องกับหลักจิตวิทยาพื้นฐานเลยนะครับ มนุษย์ทุกคนมีความต้องการลึกๆอยู่ข้อหนึ่งก็คือ อยากได้รับการยอมรับ อยากรู้สึกว่าเสียงของฉันนั้นมีค่า เวลาที่เรารู้สึกว่ามีใครสักคนตั้งใจฟังจริงๆ เราจะเกิดความไว้วางใจทันทีครับ และความไว้วางใจนี่แหละครับ ที่เป็นรากฐานของความสัมพันธ์ ลองคิดภาพง่ายๆเลยนะครับ ถ้าเราทำงานกับหัวหน้าที่สั่งอย่างเดียว ไม่เคยฟังความเห็นเราเลย ต่อให้เขาเก่งแค่ไหน เราก็ไม่อยากทุ่มเทเต็มร้อย แต่ถ้าเจอหัวหน้าที่ถามเรากลับ ฟังจริงๆ ไม่ตัดสิน แล้วให้เรามีส่วนร่วม เราจะรู้สึกว่า เออ ฉันอยากทำงานคนนี้นะ เล่าปี่ใช้สิ่งนี้โดยธรรมชาติครับ เขาไม่ได้เรียนวิชาการจัดการ ไม่ได้อ่านตำราภาวะผู้นำ แต่เขามีความเข้าใจคน เขารู้ว่าเวลาจะดึงใจใครมาอยู่ข้างตัวเอง มันเริ่มจากการฟัง ในสามก๊ก มีเรื่องเล่าอยู่ว่าเล่าปี่ชอบนั่งคุยกับทหารชั้นผู้น้อย ฟังปัญหาพวกเขา แม้แต่เรื่องเล็กๆอย่างเสื้อผ้า อาหาร เขาก็สนใจ ทำให้ทหารรักเขา และรู้สึกว่าเจ้านายคนนี้เห็นเราเป็นคนจริงๆ ไม่ใช่แค่เบี้ยหมากในเกมการเมือง และนี่เองที่ทำให้เล่าปี่มีแรงดึงดูดมหาศาลครับ คนถึงได้พูดกันว่า ถึงแม้เล่าปี่จะไม่มีอำนาจ ไม่มีเมืองใหญ่ ไม่มีเงินทองมาก แต่ก็มีคนเก่งๆ อยากเข้ามาร่วมอยู่เขาเสมอ ถ้าเปรียบกับโลกสมัยนี้ การฟังแบบเล่าปี่ก็คือทักษะการฟังเชิงลึก ที่เราเอาไปใช้ได้ทุกที่ ไม่ว่าจะทำงาน ครอบครัว หรือแม้แต่ในมิตรภาพ มันเป็นการฟังที่ไม่รีบตอบ ไม่รีบแก้ แต่ฟังเพื่อเข้าใจจริงๆครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้เล่าปี่แตกต่างจากผู้นำคนอื่นในสามก๊กก็คือ ความอ่อนน้อมครับ ปกติแล้วเรามักจะมองว่าผู้นำต้องยิ่งใหญ่ ต้องเข้มแข็ง ต้องทำให้คนเกรงขาม แต่เล่าปี่กลับใช้ความอ่อนน้อมเป็นอาวุธและมันได้ผลจริงๆ เรื่องที่ชัดที่สุดก็คือตอนไปเชิญขงเบ้งครับ หลายคนคงเคยได้ยินว่า สามครั้งเข้าไปหา หรือสามก๊กขงเบ้งออกจากกระท่อมใช่ไหมครับ เล่าปี่นี่แหละครับ คือคนที่ไปเชิญขงเบ้งถึงสามครั้ง ลองคิดภาพดูนะครับ ตอนนั้นเล่าปี่ก็เป็นเจ้านายแล้ว มีทั้งกวนอู เตียวหุย อยู่เคียงข้าง จะให้ทหารไปเรียกขงเบ้งมาก็ได้ แต่เขาไม่ทำ เขาเลือกที่จะเดินไปเอง ไปคารวะ ไปนั่งรอ ไปด้วยความเคารพแบบจริงใจ ครั้งแรกไปขงเบ้งไม่อยู่ ครั้งที่สองไปก็ยังไม่อยู่ ครั้งที่สามไปถึงได้เจอครับ เล่าปี่ไม่รู้สึกเสียเกียรติเลยครับที่ต้องไปถึงสามครั้ง ตรงข้าม เขายิ่งแสดงให้เห็นว่า ฉันจริงใจ ฉันให้ค่าในตัวเธอ และความอ่อนน้อมนี่แหละครับ ทำให้ขงเบ้งยอมออกจากกระท่อมเล็กๆ มารับใช้เล่าปี่ ในแง่จิตวิทยา สิ่งที่เล่าปี่ทำก็คือ การยกคุณค่าของอีกฝ่ายครับ มนุษย์ทุกคนลึกๆแล้ว อยากรู้สึกว่าตัวเองมีความหมาย อยากรู้ว่าความสามารถของเรามีค่าใครสักคน พอเล่าปี่ไปก้มหัวขนาดนั้น ขงเบ้งก็รับรู้เลยว่าความรู้ของฉันสำคัญจริงๆ และเมื่อเรารู้สึกว่ามีคนเห็นคุณค่าของเรา เราก็พร้อมจะทุ่มสุดตัวให้ ถ้าเปรียบกับโลกสมัยนี้ มันก็เหมือนกับเวลาหัวหน้าขอให้เราเข้ามาช่วยงาน ไม่ใช่สั่ง แต่พูดว่า ผมต้องการคนจริงๆ ถ้าไม่มีคุณ งานนี้ไปไม่รอด ลองถามตัวเองสิครับว่า ถ้าเจอแบบนี้ เราจะรู้สึกยังไง แน่นอนครับ ว่าเราอยากทำเต็มที่อยากทุ่มเทให้ เล่าปี่จึงไม่ได้ชนะใจคนด้วยอำนาจ แต่ชนะด้วยการอ่อนน้อม อ่อนน้อมแบบที่ไม่ได้เสแสร้งแต่จริงใจจริงๆ นี่คือพลังของความอ่อนน้อมครับ มันไม่ได้ทำให้เราเล็กลง แต่มันทำให้เราใหญ่ขึ้นในใจของคนอื่น เวลาพูดถึงเล่าปี่ หลายคนจะเห็นด้านที่น่าชื่นชมเยอะครับ ทั้งเรื่องการฟัง การอ่อนน้อม การทำให้คนรอบตัวรักและศรัทธา แต่ถ้าเรามองในอีกมุมหนึ่ง เล่าปี่ก็มีจุดอ่อนที่ชัดเจนเหมือนกัน และนั่นก็ทำให้ชีวิตเขาไม่ได้ราบรื่นไปทั้งหมดครับ เริ่มจากจุดแข็งก่อน สิ่งที่เล่าปี่ทำได้ดีมากที่สุดก็คือการสร้างความจงรักภักดี ไม่ใช่แค่กวนอู ไม่ใช่แค่เตียวหุย ที่พร้อมจะตายแทนเขา แต่ทหารชั้นผู้น้อยก็ผูกพันกับเล่าปี่เหมือนกัน เพราะเล่าปี่ทำให้พวกเขารู้สึกว่าเป็นมากกว่าแค่หมากในเกมสงคราม นี่เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่มากนะครับ เพราะผู้นำหลายคนที่มีอำนาจ มีเงินทอง แต่ไม่สามารถซื้อหัวใจคนได้ แต่เล่าปี่กลับทำได้ อีกจุดแข็งหนึ่งก็คือการมองการไกลในเรื่องคนครับ เล่าปี่รู้ว่าเขาไม่ใช่คนที่เก่งที่สุด ไม่ใช่คนที่มีไหวพริบที่สุด แต่เขารู้จักหาคนเก่งมาอยู่ข้างตัว และให้เกียรติคนเหล่านั้นเต็มที่ การเชิญขงเบ้ง การรักษากวนอู เตียวหุยไว้ข้างกาย สิ่งเหล่านี้คือการลงทุนกับคนครับ แล้วมันคือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดในชีวิตเล่าปี่ แต่ในขณะเดียวกัน จุดอ่อนของเล่าปี่ก็ชัดเจนครับ เล่าปี่เป็นคนที่ใจอ่อนมากเกินไป หลายครั้งเขาตัดสินใจด้วยความรู้สึกมากกว่าด้วยเหตุผล เช่น ตอนที่ปล่อยโจโฉหลังจากจับได้ ถ้ามองเชิงกลยุทธ์ ถือว่าเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ครับ เพราะโจโฉกลับไปตั้งหลักได้ใหม่ แล้วก็กลายเป็นศัตรูสำคัญตลอดไป หรือแม้แต่ตอนที่เขาเสียเกงจิ๋ว ก็เป็นผลจากการเชื่อใจคนอื่นมากเกินไปครับ เล่าปี่มีอีกจุดอ่อนหนึ่งก็คือความลังเล เวลาต้องเลือกเส้นทางที่เด็ดขาด เขามักจะช้าไปก้าวหนึ่ง ทำให้โอกาสดีๆหลุดมือไป ตรงนี้น่าสนใจมากครับ เพราะมันสะท้อนให้เห็นว่า คนที่นำด้วยหัวใจ แม้จะได้ใจคน แต่เสี่ยงที่จะพลาดเพราะอารมณ์เป็นใหญ่ ดังนั้น ถ้าเราเรียนรู้จากเล่าปี่ เราไม่ควรมองแค่ด้านเดียวครับ เราต้องมองเห็นด้านในที่เป็นของข้อควรระวังด้วย การฟังคนอื่นเป็นเรื่องดีครับ แต่ถ้าเชื่อทุกอย่างจนขาดการไตร่ตรอง ก็อาจทำให้เสียหายได้ การใจอ่อนก็เป็นเรื่องดี แต่ถ้าอ่อนไปทุกเรื่อง ก็อาจกลายเป็นจุดจบได้เหมือนกันครับ เวลาที่เรามองเล่าปี่ เราอาจจะเห็นทั้งด้านสว่างและด้านมืดของภาวะผู้นำ แต่สิ่งที่สำคัญคือเราจะเอาบทเรียนเหล่านี้มาประยุกต์ใช้กับชีวิตของเราเองได้ยังไง อย่างแรกเลยก็คือเรื่องการฟัง ทุกวันนี้ หลายๆความขัดแย้งที่เราเจอ ไม่ว่าจะในครอบครัว ที่ทำงาน หรือในสังคม ส่วนใหญ่เกิดเพราะไม่มีใครฟังใคร เล่าปี่สอนให้เราเห็นว่าการนั่งฟังด้วยใจไม่ตัดสิน ไม่รีบโต้กลับ มันก็สามารถเปลี่ยนความสัมพันธ์ได้มหาศาลแล้ว ถ้าเราอยากให้คนไว้ใจเรา อยากให้คนเปิดใจ เราก็ต้องเริ่มจากการเป็นผู้ฟังที่ดีก่อนครับ อย่างที่สองคือความอ่อนน้อมครับ ปกติเรามักจะคิดว่าการแสดงออกว่าตัวเองเก่ง ทำตัวใหญ่ จะทำให้คนยอมรับ แต่จริงๆแล้ว คนยอมรับเรามากกว่า เมื่อเรากล้าที่จะก้มหัว กล้าที่จะบอกว่า ฉันต้องการความช่วยเหลือจากเธอ เล่าปี่ไปหาขงเบ้งสามครั้ง ไม่ใช่เพราะเขาอ่อนแอ แต่เพราะเขารู้ว่าความรู้ของเขามีไม่พอ และเขาเห็นคุณค่าในตัวคนอื่น ในโลกสมัยนี้ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือการใช้ชีวิต ถ้าเราอยากให้คนเก่งๆมาอยู่กับเรา เราต้องเริ่มจากการยกคุณค่าให้ตัวเขาก่อน ไม่ใช่ทำตัวเหนือกว่าครับ อย่างที่สามก็คือการรู้จักข้อจำกัดของตัวเอง เล่าปี่ไม่เคยพยายามทำตัวเป็นกุนซือ ไม่เคยพยายามแสดงว่าตัวเองฉลาดที่สุด แต่เขาใช้ข้อจำกัดของตัวเองเป็นแรงผลักดันในการหาคนเก่งมาเสริม นี่คือบทเรียนสำคัญมากครับ เพราะในชีวิตจริง หลายคนพยายามทำทุกอย่างด้วยตัวเอง พอทำไม่ไหวก็ท้อ แต่ถ้าเรายอมรับว่ามีสิ่งที่เราไม่ถนัด แล้วหาคนเก่งๆมาช่วยเติมเต็ม มันจะทำให้เราก้าวไปได้ไกลกว่าครับ อย่างที่สี่คือ การระวังไม่ให้หัวใจนำมากเกินไป แม้เล่าปี่จะเป็นตัวอย่างของผู้นำที่ชนะใจคน แต่เราก็เห็นแล้วว่าความใจอ่อนเกินไปทำให้เขาพลาดหลายครั้ง เพราะฉะนั้นเวลาที่เราตัดสินใจอะไร เราควรใช้ทั้งหัวใจและเหตุผลควบคู่กันไปครับ การนำด้วยหัวใจเป็นเรื่องดี แต่มันต้องมีกรอบของเหตุผลคอยประคอง ไม่อย่างนั้น เราจะเสี่ยงทำผิดพลาดเหมือนเล่าปี่ สุดท้ายแล้ว บทเรียนจากเล่าปี่ก็คือ การเป็นผู้นำไม่ได้หมายถึงต้องเก่งที่สุด แต่หมายถึงการสร้างบรรยากาศที่ทำให้คนอยากอยู่กับเรา หัวหน้าที่เก่งอาจได้ลูกน้อง แต่หัวหน้าที่ใช้หัวใจจะได้เพิ่มร่วมทางครับ ทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้ เล่าปี่ทำให้เราเห็นภาพของผู้นำที่แตกต่างออกไป เขาไม่ได้ชนะเพราะกองทัพที่ใหญ่ ไม่ได้ชนะเพราะกลยุทธ์ที่เหนือใคร แต่เขาชนะเพราะหัวใจของคนรอบตัว เขาสอนเราหลายอย่างเลยครับ การฟังด้วยหัวใจทำให้คนรู้สึกว่ามีคุณค่า ความอ่อนน้อมทำให้คนเก่งอยากอยู่กับเรา การรู้จักข้อจำกัดของตัวเองทำให้เรามองหาคนมาช่วยเติมเต็ม และในขณะเดียวกัน ความใจอ่อนเกินไปก็เป็นเครื่องเตือนใจว่าหัวใจต้องเดินไปพร้อมกับเหตุผล เล่าปี่อาจไม่ได้เป็นฮีโร่ที่สมบูรณ์แบบครับ แต่เขาเป็นผู้นำที่เป็นมนุษย์ที่สุด มีทั้งจุดแข็งและจุดอ่อนปนกันไป และนั่นแหละครับ ที่ทำให้เราเรียนรู้จากเขาได้จริง เพราะสุดท้ายแล้ว ภาวะผู้นำไม่ใช่การทำให้คนกลัว แต่เป็นการทำให้คนอยากเดินไปกับเรา และการนำด้วยหัวใจ อาจเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ผู้นำจะมีได้ แล้วคุณล่ะครับ เวลาที่ต้องทำงานร่วมกับใครสักคน คุณเลือกที่จะใช้อำนาจ หรือเลือกที่จะใช้หัวใจในการนำทาง ลองทบทวนดูนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าทฤษฎีใจ Mind Insight ครับ